นี่คุณผู้ชมครับเห็นขนมน่ารักน่ารักที่อยู่ข้างๆผมไหมครับนี่นี่เนี่ยเป็นโลโก้ของรายการไทยทึ่งนะครับเหมือนกับเสื้อผมเลยเห็นไหมเป็นเจ้ายักษ์โลโก้รายการนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าขนมนี้เนี่ยที่ผมถืออยู่คือขนมเปี๊ยะซึ่งปกติที่เราเคยเห็นเนี่ยนะครับเป็นขนมเปี๊ยะธรรมดาธรรมดาบ้านๆทั่วๆไปนะครับแต่ที่นี่พิเศษกว่านั้นนะครับเพราะว่าขนมเปี๊ยะของเขาเนี่ยมีเป็นพันๆหน้าครับ
ขนมเปี๊ยะหน้าตาสวยงามเหล่านี้นะครับเป็นฝีมือของคุณลูกตาลเจ้าของร้านลูกตาลเบเกอรี่โฮมเมดครับขายขนมเปี๊ยะและก็ของหวานออนไลน์ดีไซน์น่ารักหลากหลายรูปแบบครับมีทั้งรูปสัตว์รูปตัวการ์ตูนและที่สร้างความโด่งดังอันเป็นเอกลักษณ์ก็คือขนมเปี๊ยะหน้าตัวละครในวรรณคดีรามเกียรติ์เขาเรียกว่ามาครบทั้งเรื่องเลยครับมีทั้งทศกัณฐ์หนุมานพระรามพระลักษณ์อู้ยักษ์ลิงมีอีกมากมายหลายแบบครับแถมวันนี้ยังมีแบบ Limited Edition นะครับ <laughs> นี่เป็นรูปยักษ์ไทยทึ่งมาให้คุณเลโออีกด้วยก็นับว่าเป็นขนมเปี๊ยะที่มีไอเดียสร้างสรรค์แบบสุดว้าวจริงๆครับสวยซะจนไม่กล้ากินกันเลยทีเดียวละมั้งครับเนี่ย
เดี๋ยวเราขออนุญาตให้คุณผู้ชมดูนิดนึงนะครับนี่ยังไงอันนี้คือคือยังไงเป็นไส้อะไรครับอันนี้
เป็นไส้ถั่วทองค่ะ
อ่าซึ่งก็จะมีเหมือนกับใช้ขนมเปี๊ยะเนี่ยสองลูกด้วยกันถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ มีไส้ทั้งหัวทั้งตัวเลยค่ะ
คือหน้าตาเขาน่ารักนะ ไม่กล้ากินเลยอ่ะทำไงดีอ่ะ <laughs> โอเคมีอะไรอีกนอกจากนี้เดี๋ยว
ก็จะมีอ่าเปี๊ยะลาวาค่ะ
เปี๊ยะไส้ไหลก็คือเป็นไส้อะไรครับข้างใน
ไส้ไข่เค็มลาวาค่ะอ่าจะมีเปี๊ยะสายมูค่ะ ลูกค้าก็แจ้งคำที่จะวาดในยันได้เลยค่ะ ก็จะมีเป็นเปี๊ยะการ์ตูนค่ะ อันนี้เป็น สิบสอง ราศี
อ๋อก็คือแล้วแต่เลยคุณ
ชวดฉลูค่ะเถาะไล่ไปค่ะ
เกิดปีนักษัตรอะไรอันนี้มีมีครบหมดเลยซึ่งอันนี้ไส้เหมือนกันหมดข้างใน
อันนี้เป็นเปี๊ยะสี่กุมารค่ะ
สี่กุมาร
เวลาลูกค้าสั่งก็สั่งสายมูแล้วก็สั่งสี่กุมารไปด้วย <laughs> มีเจ้าจุกเจ้าแกะเจ้าเปียเจ้าโกะอะไรเงี้ยค่ะสี่ตัว
ทำยากไหมคืออย่างอันเนี้ยดูมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะคือไทยทึ่งเนี่ยแน่นอนไม่เคยทำมาก่อนแน่นอนกว่าจะขึ้นแบบได้นานไหมครับพี่
ถ้ารายละเอียดเยอะก็จะประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงต่อตัวค่ะ
อย่างอันเนี้ยคือใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
สองชั่วโมงตัวนี้
คือหน้าตามันน่ารักมากๆเลยนะครับแต่ว่าผมว่าผมไม่เชื่อหรอกว่าคือขนมเปี๊ยะขอชิมได้ไหมอ่ะ <laughs> ต้องชิมเพื่อพิสูจน์กันหน่อยว่านี่คือขนมเปี๊ยะจริงๆหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมครับเริ่มที่อันนี้ละกัน
เปี๊ยะทุเรียนค่ะไส้ทุเรียน
เปี๊ยะทุเรียน อร่อยจริงๆคุณผู้ชม คือแบบพอกินไปเนี่ยเจ็บเลยอ่ะ กินทุเรียนตีหน้า โอ้โหคือชิมแม่หนึ่งยังไม่เชื่อว่าเป็นขนมเปี๊ยะ ต้องขอลองชิมอีกสักอันหนึ่ง <laughs> นะ เดี๋ยวเรามาชิมตัวที่เป็นรามเกียรติ์ดีกว่า ไส้ถั่วนะ
ไส้ถั่วทองค่ะ
อันนี้ก็รสชาติเหมือนกับ ขนมเปี๊ยะรสแบบ original หน่อยที่เราเคยทานนะครับ อืม อร่อย อืม เรามาดูว่าที่นี่สามารถทำขนมเปี๊ยะได้หลากหลายจริงๆเลย สามารถทำหน้าคนได้ใช่ไหมครับ
ทำได้ค่ะ
ถ้างั้นวันนี้เราจะลองมาทำเป็นขนมเปี๊ยะหน้าพิธีกรของรายการไทยทึ่งกันดู นะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าทำมาแล้วจะออกมาหน้าตายังไงครับ นี่เราต้องจัดให้ทรงออกมาเป็นกลมๆนะฮะเพื่อจะเป็นหน้าคนนะครับ เสร็จแล้วครับขนมเปี๊ยะหน้าพิธีกรไทยทึ่ง นี่น่ารักมากๆนะครับผมเอ๊ะหายไปไหนคนนึงปะครับ
พี่ตาลเตรียมไว้แล้วค่ะ ก็คือรู้ว่าเลโอจะมาก็เลยเตรียมทำไว้รออบเรียบร้อย
อ๋อเหรอโอเคไหนขอดูหน่อยซิว่าตัวเองเป็นยังไงโอ้ยนี่นะฮะคุณผู้ชมครับ
ใส่เสื้อให้ด้วยค่ะ
นี่เป็นขนมเปี๊ยะหน้าเลโอนะครับนี่เป็นไงครับเหมือนผมไหมครับคุณผู้ชมครับ
คุณลูกตาลนะครับผันตัวจากการเป็นมนุษย์เงินเดือนมาทำธุรกิจส่วนตัวเปิดร้านขายขนมเล็กๆผ่านช่องทางออนไลน์ครับเริ่มแรกนี่ก็ลองผิดลองถูกด้วยตัวเองหาสูตรจากอาจารย์ Google เนี่ยแหละครับ <laughs> บ้างก็ดูจาก YouTube โอ้ยบวกกับความ create ของตัวเองนะครับด้วยการออกแบบหน้าตาขนมเปี๊ยะเป็นลายการ์ตูนบ้างสัตว์ต่างๆบ้างสร้างความแปลกใหม่ให้กับวงการขนมเปี๊ยะเลยก็ว่าได้ครับเพราะนอกจากรูปแบบที่เราเคยกินกันดูธรรมดาธรรมดากลายเป็นขนมเปี๊ยะแฟนซีที่ไม่ซ้ำแบบใครซึ่งนะครับถ้าซื้อเป็นของขวัญก็รับรองว่าถูกใจทั้งคนให้ทั้งคนรับอย่างแน่นอนครับ
จุดเริ่มต้นของการมาทำขนมเปี๊ยะหน้าต่างๆแบบนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงครับพี่ตาล
เริ่มจากการไม่ชอบทานขนม ไม่ชอบทานขนมเปี๊ยะเอ่ออยู่มาวันหนึ่งก็คือได้ทานจากน้องที่เอามาฝาก
ครับ
ประทับใจมากเพราะว่าแป้งนุ่ม
อืม
ก็เลยอยากลองทำค่ะ จนได้สูตรออกมาค่ะ พี่ตังก็ชอบอะไรที่มันน่ารักอะค่ะ เราก็เลยเริ่มทำ
อืม
จากหมีหมูหมาไล่ไปค่ะ
แต่ว่าหน้าที่ทำให้พี่ตาเนี่ยนะครับโด่งดังเลยนะครับก็คือหน้า
เป็นเซตรามเกียรติ์ค่ะ
ไอเดียในการทำเป็นหน้ารามเกียรติ์เนี่ยเกิดขึ้นได้ไงครับ
ก็เริ่มมาจากหนังสือนิทานของลูกสาวค่ะ
ครับ
ที่ลูกชอบชอบอ่าน เราก็เล่าให้เขาฟังค่ะ
อืม
แล้วก็ไอเดียคืออยากให้ลูกกินขนม ไม่ใช่ที่ขนมกรอบๆเนี่ยค่ะ
ครับ
เป็นขนมที่เราทำ
อืม
เราก็เลยหลอกล่อด้วยการทำเป็นการ์ตูน เป็นยักษ์ที่เขาชอบ
แล้วแล้วแล้วมันทำให้โด่งดังยังไงครับ
ก็ยังไม่เคยมีใครทำ เป็นเจ้าแรกเลยค่ะ
ครับแล้วคนก็คือเอาไปแชร์
ใช่ ก็แชร์ แล้วก็เสียงตอบรับดีมาก ตามเทศกาลก็ยอดจะเยอะหน่อย
แล้วอย่างเซตรามเกียรติ์เนี่ยราคาเท่าไหร่ครับพี่ตาล
เซตนี้ก็เป็นไข่เต็มฟองนะคะ ก็จะ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท
แล้วถ้าเป็นแบบเซตสายมูอันนี้ไม่ต้องรายละเอียดเยอะมากแต่มีเขียนนู่นเขียนนี่กล่องละเท่าไหร่ครับ
สองร้อยแปดสิบห้า ค่ะ
แบบนี้สองร้อยแปดสิบห้าบาทครับ
จะเป็นไส้ถั่วไข่เค็มครึ่งฟองค่ะ
อ๋อแบ่งกันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
และนอกจากที่ร้านพี่ตาเนี่ยนะครับเขาจะมีขนมเปี๊ยะหน้าต่างๆแล้วเขาก็ยังมีขนมอาลัวด้วย
ที่นำเสนอในวันนี้ครับก็เป็นแค่ลวดลายบางส่วนเท่านั้นนะครับหากคุณผู้ชมอยากจะสั่งทำแบบพิเศษเป็นเฉพาะของตัวเองคุณลูกตาลเขาก็พร้อมรับออเดอร์นะครับขนมเปี๊ยะร้านคุณลูกตาลนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีมากๆเพราะว่ายุคสมัยนี้จะมาทำมาค้าขายอะไรมันต้องสร้างสรรค์ขยันคิดให้ต่างครับและก็ลงมือทำถึงจะประสบความสำเร็จพวกเราชาวไทยทึ่งส่งเสริมสนับสนุนทุกความคิดสร้างสรรค์ของคนไทยและถ้าเจอเรื่องราวดีๆแบบนี้ก็จะนำมาให้ได้ทึ่งกันอีกอย่างแน่นอนครับ
สุดท้ายนะครับอยากให้พี่ตาลฝากกับคุณผู้ชมหน่อยสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนมหรือธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาต้องเริ่มยังไงครับ
ก็ถ้าเราตั้งใจจะทำอะไรนะคะ ก็ทำให้สุด มันไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ ถ้าเราตั้งใจทำค่ะ
ครับผมอย่างที่พี่ตาลบอกนะครับไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับผมให้หาความแตกต่างหาจุดเด่นของตัวเองให้เจอนะครับและก็อย่าหยุดที่จะพัฒนาตัวเองครับและนี่แหละครับขนมเปี๊ยะพันหน้าร้านเด็ดสุดว้าว